จับมือมามาก่อน นี่นะคะเกงกี่เดินไปแล้วนะคะ แม่ก็หมดห่วงนะ สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้แม่ก้อยจะมาแชร์การเตรียมของค่ะ แล้วก็การเตรียมตัวไปเรียนอนุบาลนะคะ ของเด็กอนุบาลในแต่ละวันค่ะ ก้อยจะยกเกงกิเป็นเคสตัวอย่างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกมีหลานที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยากได้ความรู้เรื่องนี้นะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยที่ไม่เหมือนกับที่ไทยนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตอนเช้านะคะ ก็ตื่นมาล้างหน้านะคะ แล้วก็เตรียมตัวกินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าปกติค่ะ เด็กที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเข้าอนุบาลแล้วก็จะเริ่มนะคะ ให้เขาทำเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ การเลือกเสื้อผ้าเอง แล้วก็การแปรงฟันนะคะ ถ้าเด็กที่ยังทำไม่ได้ ผู้ปกครองก็จะช่วยนิดหน่อยนะคะ หรือว่าช่วยเป็นไกด์ไลน์ให้นิดหน่อย จะใช้เวลานานมากในช่วงตอนเช้านะคะ ฉะนั้นเด็กก็จะต้องตื่นให้เช้ามากๆเลยนะคะ เพื่อเผื่อเวลากว่าจะแต่งตัวกว่าจะกินข้าว แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเอง จนกระทั่งไปโรงเรียนค่ะ เกงกิก็ตื่นประมาณ 7 โมงนะคะ ทุกวันเลยค่ะ เกงกิจะเป็นเด็กที่ตื่นเช้านะคะ ตื่นเอง แล้วก็ลงมาข้างล่างเองไม่งอแงเลยค่ะ โอไฮโยคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็ว
おはよう。
โอไฮโยโกไซมัส เพิ่งตื่นนอนนะคะ เพิ่งตื่นนอน อันนี้เป็นเสื้อผ้าจากโรงเรียนเก่าที่ไทยนะคะ พอดีว่า เอามาด้วยนะ เอามาด้วยแล้วก็ให้เขาใส่อะค่ะ ไม่อยากทิ้งเพราะว่ามันเสียดายนะ ก็เอาไว้ใส่ในช่วงของฤดูร้อนของญี่ปุ่นก็โอเคนะคะ เอ๊ะเซ็กซี่จังเลย จับจึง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  จึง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  จึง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 เซ็กซี่แล้วกันนี่แน่นี่แน่ ไม่อยากแกล้งแล้วเด็กคนนี้แปรงฟันลูกปะ
ไม่
แปรงฟันไหม เอาลุกขึ้นแปรงฟันเลยลูกปะ มาโชว์นมทำไมเนี่ย เด็กคนนี้นี่ ก็จะให้เกงกีหากางเกงในกับถุงเท้าเองนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เขาใส่รองเท้าเอง หนูเก็บให้เรียบร้อยลูก แล้วก็เอาถุงเอาใส่กางเกงในครับ ใส่กางเกงในก่อน กางเกงในก่อน
I mean, ไม่ I know it's
อือฮึ มาเร็วใส่เร็ว จะหมุนทำไม เอาเร็วสงสัยดี สำหรับทุกเช้านะคะก้อยก็จะเตรียมเสื้อให้เกงกิ2ชุดนะคะก็จะมีชุดพละค่ะชุดพละก็จะมีเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นชุดของโรงเรียนนะคะก็จะเป็นเสื้อ แขนสั้นกับกางเกงแขนสั้นนะคะจะเป็น2ชุดจะเป็นชุดโรงเรียนกับชุดพละนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะมาเตรียมของให้เพื่อนๆดูนะคะของที่เกงกิใช้นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะมีกระเป๋าของโรงเรียนนะกระเป๋า1ใบใบขนาดนี้นะคะใบเล็กขนาดนี้ก็จะใส่ของข้างในอะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็จะเป็นก็จะใส่เสื้อ ชิ้นใหญ่ก่อนนะใส่เสื้อเมื่อกี้นะคะเสื้อชุดนักเรียนนะคะสำหรับเอาไปเปลี่ยน แล้วก็ ของต่อไปก็จะเป็น เสื้อนะคะนี่ก็จะมีเสื้ออันนี้ด้วยเสื้อกล้ามสำหรับ ใส่เปลี่ยน อันนี้คุณครูเขาใส่มาให้นะคะ ก็ใส่เข้าไป ให้ต่อไปก็เป็นทิชชู่นะคะทิชชู่เอาไว้สำหรับฉุกเฉินนะคะสักนิดนึง แล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้เป็นแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ ใส่ในถุงเรียบร้อย แก้วน้ำ ใส่เข้าไป แล้วก็มีผ้านะคะจะเป็นผ้าเช็ดหน้า สำหรับตอนที่แปรงฟันนะคะ แล้วก็มีผ้าสำหรับปู กินข้าวนะคะกินข้าวผ้ารอง โอเบนโตะนะคะ ถาดข้าวก็จะมีผ้ารองนะเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พวกชุดเครื่องรับประทานอาหารก็มีตะเกียบมีช้อนส้อมมีช้อนนะคะ แล้วก็มีถุงกระดาษนะคะสำหรับ วันศุกร์เอาพวกนิตยสาร หนังสือต่างๆเก็บกลับมานะคะวันศุกร์เนี่ยเขาจะได้ของเยอะเลยนะคะ ก็จะมีกระหนังเป็นอีกอัน แล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตารางการกินอาหารกลางวันนะคะที่โรงเรียนก็จะมีอาหารให้ค่ะ แล้วก็จะมีได้สแตมป์นะคะมีดอกไม้มี มงกุฎมีสติกเกอร์นะคะก็จะมีความหมายของเขาอยู่นะคะนี่มาดู
しかない、しかない。
เนี่ยค่ะ ความหมายของเขาก็คือเนี่ยนะคะ เรียนนะคะกินข้าวหมดแล้วอ่ะ
青、
กินข้าวหมดแล้วก็จะได้สติกเกอร์นะคะถ้ากินไม่หมด
青、
กินเหลือประมาณ 1-2 ชิ้นก็จะได้เป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ลูกนี้
青、
แล้วถ้าเกิดสมมติกินแล้วเหลือครึ่งนึงก็จะได้เป็นอันนี้ค่ะมงกุฎนะคะมงกุฎ
青。読めない。
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ากินแล้วกินนิดเดียวนะคะ ก็จะได้เป็นดาวนะคะ คือเหลือมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นดาวอันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดกินหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยก็จะได้สติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูเกงกินะ เกงกิได้อะไรบ้าง ครั้งแรกเกงกิได้ดอกไม้ได้ มงกุฎนะคะ มงกุฎ2ดวง แล้วก็มงกุฎ2อีก3ดวง แล้วก็ได้ดอกไม้ อ๋อ วันที่8วันที่9ได้สติกเกอร์2วันติดเลยนะคะ สติกเกอร์รถยนต์นะค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางการเก็บเงิน ก็คือที่อนุบาลนะคะ เขาจะมีค่าใช้จ่ายในการไปทัศนศึกษา พาเด็กไปเดินเล่น มีพวกเครื่องใช้ของใช้ต่างๆ ที่ต้องซื้อที่โรงเรียนนะคะ เพิ่มเติมจากที่รัฐบาลให้ก็จะมีอันนี้ค่ะ เก็บเงินนะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นการออมเงินนี่สีเหลืองนี่คือการออมเงิน ก็คือเขาจะให้นักเรียนนะคะ เปิดบัญชีออมเงินนะคะ ประมาณนี้ เพื่อที่จะออมเงินทุกเดือน เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ ออมเงินไม่เยอะนะคะ แต่ว่าฝึกให้เด็กมีวินัยในการออมเงินนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นโคโรนาไวรัสใช่ไหมคะ ก็จะมี รายละเอียดต่างๆที่เขาให้กันมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโคโรนาไวรัสนะ แล้วก็ต้องทำแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ มันก็คือการเช็คว่าเนี่ยค่ะวันนี้อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็เขียนไปแล้วนะ เมื่อกี้ก็วัดไปแล้ว แล้วก็วัดด้วยว่าเกงกินั้นมี อุณหภูมิร่างกายเท่าไหร่ก็เขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็มี การเจ็บป่วยทั้งร่างกายไหม เจ็บคอไหม ถ้ามีก็ต้อง วงกลมตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็วงกลมตรงนี้ ต่างๆมากมายมีของการแบบ ปวดเมื่อยร่างกายไหม มีอุณหภูมิสูงไหม พ่อกับแม่เนี่ย พ่อกับแม่เป็นไหม พ่อกับแม่มีไข้ไหมด้วยนะคะ แล้วก็วงทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ข้อนี้ค่ะ ก็วงเป็นไม่หมดเลยนะ ไม่ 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 ไม่นะ แล้วเสร็จแล้วก็ปั๊มฮังโกะของตัวเองนะคะ ลงไปตรงนี้เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ เป็นการเช็ค ทีนี้ตอนที่ก็จะบอกว่าตอนที่เราอะค่ะ ไปถึงโรงเรียนเนี่ย คุณครูเขาก็เช็คอีกรอบนึงนะ ก็คือ2 รีเช็คนะคะ 2 ครั้งนะ ก็คือเราเช็คเอง แล้วก็คุณครูไปเช็คที่โรงเรียนอีก1รอบนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันมีโคโรนาไวรัสไงคะ ก็เลยต้องแบบทำแบบนี้นะ การไปโรงเรียนก็จะต้องแบบว่าเช็คมากกว่านะคะ ก็ใส่อันนี้ไปในกระเป๋า ใส่กระเป๋าทุกวัน แล้วก็ต้องโชว์ให้คุณครูดูทุกวันนะคะ จริงๆนี่ค่ะ ก้อยก็เก็บไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รูดซิป แล้วก็เตรียมให้เกงกินะ แล้วก็ต่อไปก็ต้องเตรียมน้ำให้เขาด้วยนะคะ เป็นขวดน้ำนะ กระติกน้ำ อาหารเช้านะคะ ก็ทำเป็นง่ายๆนะคะ เป็นพวกขนมปังนะ ขนมปังกับไส้กรอกแล้วก็ไข่นะคะ ก็ใส่มายองเนสสักหน่อยนึงนะคะ เด็กก็ชอบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ 8:54 แล้วค่ะ เดี๋ยวก้อยจะต้องเตรียมตัวนะคะ ออกไปจากบ้านนะคะ เพื่อไปส่งเกงกีที่โรงเรียนประมาณเพลงจบนะคะ ประมาณ 8:50 กว่าๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะ โอเค เพลงจบพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ไปส่งเกงกีไปโรงเรียน กี่พร้อมจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่
หาบเก้งกี่ปะ
เมื่อกี้
จับมือมามาไหม จับมือมามาก่อน โอเค เนี่ยนะคะ ก้อยกับเกงกี่ก็เดินไปโรงเรียนเนี่ยค่ะ เดินไปโรงเรียน
ไม่จำเป็นชัวชน
ใช่ ถ้าไม่จับมือจะรถชน <laughs> ต้องระวังรถยนต์นะ ในทุกๆเช้านะคะ ก้อยก็จะเดินส่งเกงกีไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเกงกีกับบ้านของก้อยนะคะ ห่างกันประมาณ 400-500 เมตรนะคะ ก็เดินกันไปนะคะ สองคนแม่ลูกตอนเช้าๆค่ะ ถือว่าออกกำลังกายดีมากเลยค่ะ ไม่ไกลมากนะคะ ตลอดทางเดินนะคะ ก็จะมีคุณลุงบ้าง คุณป้าบ้างนะคะ ที่ออกมาถนนตอนเช้าๆมาเดินออกกำลังกายพาหมามาเดินเล่นนะคะ มาทิ้งขยะ ก็จะถือโอกาสนี้ค่ะ ฝึกให้เกงกีได้ฝึกการทักทายสวัสดีนะคะ ตอนเช้า เขาก็จะได้ฝึกเรื่องของการทักทายมารยาทด้วยนะคะ ตอนแรกๆที่เจอนะคะ เกงกีก็ไม่กล้าทักทายนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีทักษะมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ เกงกีเดินไปแล้วนะคะ เดินไปเข้าห้องเรียนค่ะ ก็ไปส่งเกงกีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงเรียนเมื่อกี้ ก็โชคดีค่ะที่เกงกีเขาไม่ร้องนะ เขาไม่ร้องไห้ แล้วก็เขาก็ไปโรงเรียนแบบ เดินเข้าไปโรงเรียน แล้วก็ทักทายคุณครูค่ะ โอเคเลย <sighs> แม่ก็หมดห่วงนะ โอเค วันนี้จะเลิกเรียนบ่าย 2 โมงนะคะ เป็นวันแรก โอเค ภารกิจวันนี้สำเร็จค่ะ ค่ะ ก้อยก็ส่งเกงกีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก้อยก็จะกลับบ้านนะ แล้วก็ไปทำงานบ้านนะคะ ที่เหลือ ให้เสร็จเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกวันก็จะมาแบบนี้ แม่บางคนก็ทยอยเดินกันมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่ม ที่จะมาประมาณ 9 โมงนะคะ เราก็ต้องเดินมาก่อน วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์เนาะ ก็ วันนี้วันศุกร์ก็จะแบบนี้ เด็กก็จะไม่ค่อยอยากจะไปเรียนนะ เพราะว่าเหนื่อยมาหลายวันนะคะ ก็เดินแบบนี้นะคะ ทุกวันค่ะเพื่อนๆ เดินไปกลับก็ประมาณ 600 เมตรเนาะ ก็ออกกำลังกาย วันนี้อากาศดีค่ะ ค่อนข้างจะร้อนเลย อากาศดีมาก วันนี้น่าจะเป็นวันที่ต้องทิ้งขยะนะ พวกกระป๋องเบียร์กระป๋องอะไรเงี้ย เขาจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ทิ้งตามวันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศ ช่วงเช้านะ ก็จะรีบเร่ง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก้อยก็มาแชร์ข้อมูลประมาณนี้นะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก้อยก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กิงกีเลือกของที่ชอบอยู่นะคะ กิงกีหนูเอาอะไรมา กิงกีเขาเลือกของที่เขาชอบอยู่นะ กิงกีเอามาโชว์คุณลุงคุณป้าหนูเอาอะไร ช็อกโกแลต นี่ค่ะ ไปดูไอศครีมกันไปเดี๋ยวไปดูไอศครีมไหม
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ